พี่แดงเชื่อว่าน้องๆทุกคนในห้องนี้ใช้มือถือกันทุกคนเลยใช่ไหม แล้วทุกคนก็เคยซื้อของออนไลน์กันด้วยจริงหรือเปล่า นอกจากนั้นยังใช้แอปพลิเคชันกันมากมาย แล้วรู้ไหมคะว่าคนที่เป็นเจ้าของแอปน่ะเขาร่ำรวยกันขนาดไหน วันนี้พี่แดงจะมาแนะนำให้น้องๆรู้จักกับแอป Its เป็นแอปสร้างสินทรัพย์ดิจิตอลซึ่งน้องสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของร่วมได้ด้วยนะ มาดูกันซิว่าแอปอันเนี้ยทำงานกันยังไง
Its เทคโนโลยีเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ คุณเอ ก็เป็นเหมือนกับพวกเราทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะกินกาแฟ เงินโทรศัพท์มือถือหมดก็ต้องเติม อยากจะตัดผม ซื้อน้ำดื่ม หรือไปจ่ายบิลต่างๆ วันหนึ่ง คุณเอได้มีโอกาสได้รู้จักกับ Its เทคโนโลยี ที่โฆษณาว่าสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ คุณเอรีบกลับไปค้นหาข้อมูล เพื่อที่จะศึกษาดูว่า Its คืออะไร คุณเอตัดสินใจเชื่อมระบบมือถือของตัวเองเพื่อใช้ Its เทคโนโลยีทันที คุณเอก็ยังใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม กาแฟแก้วละ สี่สิบ บาท ก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิม เติมเงินโทรศัพท์มือถือ หนึ่งร้อย บาท ก็ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาท ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องใช้เงินสดอีกต่อไป แค่จ่ายผ่าน Its เทคโนโลยีเท่านั้นเอง แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คุณ A ได้รับเงิน refund จากทุกบิลที่คุณ A ได้จ่ายผ่าน Its เทคโนโลยีไป คุณ A ตื่นเต้นดีใจ ถ้าการจ่ายของเราคนเดียว ก็ยังได้ refund ขนาดนี้ แล้วถ้าแฟนของเราก็ได้ด้วยล่ะ คุณ A รีบกลับไปบอกแฟนทันที ว่าระบบเทคโนโลยีแบบนี้มันมีจริงๆ และให้แฟนใช้ Its เทคโนโลยีด้วยกัน เมื่อแฟนคุณ A ได้ใช้ก็ได้ผล เธอเริ่มไปบอกต่อเพื่อนๆ ให้รู้จักกับ Its เทคโนโลยี จนเกิดเป็นโครงข่ายการใช้งานเทคโนโลยีแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันของโครงข่ายนี้ ส่งผลให้คุณ A แล้วก็แฟน ได้รับส่วนแบ่งเงิน refund จากทุกๆการจ่ายด้วย ทุกคนมีส่วนในการรับเงิน refund นี้ ทุกคนจึง happy กันสุดๆ ตอนนี้แม้คุณเอจะไปเที่ยวต่างประเทศ สอง เดือน สาม เดือน เงินส่วนแบ่ง refund จากโครงข่าย มีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวินาที เพราะโครงข่ายที่มียังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และยังใช้จ่ายผ่าน Its ในชีวิตประจำวันเป็นปกติ
เห็นไหมคะ ถ้าน้องๆสนใจอยากจะให้เงินวิ่งตามน้องๆทุกวี่ทุกวันแบบนี้แล้วก็ทักพี่แดงกันไว้นะคะ พี่แดงก็ต้องขอขอบคุณดรสรวัตรไพศาลสรวัตรผู้สร้างแอปพลิเคชันอันนี้และเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนเข้ามาถือครองลิขสิทธิ์ร่วมกับท่านด้วยนะคะ